แล้วก็มาอีก2ฮะยังไม่มีอะไรอยากจะรู้เอ้าเอามา3เหรอเฮ้ยมา3เลยว่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลอง8นะครับกับ JOKERXOTH แล้วเราอยู่กับเกมนี้ฮะเกมใหม่ฮะ Chilli Hunter หรือว่านักล่าพริกนั่นเองนะฮะ ก็รูปร่างก็ดูสวยงามครับเป็นธีมนักล่าพริกนะครับ <laughs> ก่อนอื่นครับเรามาดูยอด bet กันก่อนนะฮะนี่ฮะ total bet นะฮะด้านขวาล่างนะฮะก็เรามาดูว่าสูงสุดจะอยู่ที่250นะฮะวันนี้เราก็จะ bet กันแค่100 บาทพอโอ้ยกดผิดกดเลย100 บาทพอครับ info ครับ info ก็เหมือนทุกเกมที่ผ่านมาฮะ scatter คือโบนัส free spin อะไรก็ว่าไปนะแต่ว่า เราจะมาดูว่ามันจะแตกต่างจากเกมอื่นยังไงครับมีทั้งหมด25ลายครับ ไปครับ โอเคอ่ะยอดเงินทางซ้ายคือยอดเงินก่อนเล่นและยอดเงินทางขวาคือยอดปัจจุบันนะครับ โอ้โห ไปฮะ100 ครั้งครับ ดูซิจะได้อะไรไหมครับแน่นอนครับเพราะรอบนี้กลับมาแจกแล้วครับ <laughs> เอากำไรมาแจกนี่แหละฮะโอ้โหกำไรจากเว็บที่เล่นมาแจกให้ท่านผู้ชมเลยนะฮะอ่ะกติกาง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะตั้งโพสต์ใน Facebook เฮียนนท์คลอง8นะแฟนเพจเฮียนนท์คลอง8นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดไลค์ทั้งเพจ Facebook ทั้งไลค์โพสต์นั้นนะฮะแล้วก็แชร์ด้วยฮะแชร์เป็นสาธารณะนะครับก็ถ้าใครสนใจครับก็เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมได้นะครับ สุ่มแจกเหมือนเดิมนะ อ่ะโอ้โหหมุนนานเกินไปละหมุนนานเกินไปละ <laughs> ชักจะนานเกินไปละมาได้แล้วมาได้แล้ว ก็ถ้าใครสนใจนะครับแอดไลน์ไปเลยนะฮะ @jokerxoth นะครับผมว่า แจกดีฮะเว็บนี้แตกดี แต่ตอนนี้หมุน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 นานเกินไปละ เฮ้ย ค้างปะเนี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้โหนึกว่าค้างนะฮะนึกว่าต้องอัดใหม่ อ่ะ ไม่มีอะไร scatter มาแค่1นะฮะยังไม่มีโผล่มาแบบเต็มๆเลยนะฮะมา2ครับเยอะสุดครับ มาอีก1ฮะ แล้วก็มาอีก2ฮะยังไม่มีอะไรอยากจะรู้เอ้าเอามา3เหรอเฮ้ยมา3เลยว่ะว้าว นี่ฮะยิงพริกโชว์เลยฮะ <laughs> อ๋อนักล่าพริกยิงอย่างนี้นี่เองนะฮะ ที่เขาเท่าที่อ่านอ๋อ นี่ครับคือเนี่ยถ้าเราต้องเก็บเห็นขวาบนไหมฮะเราต้องเก็บพริกให้ครบ9อันเพื่อปลดล็อกอันที่3นะฮะแล้วก็14อันที่4นะครับ มา โอ้ตอนนี้ หมุนไป2ครั้งได้มา600ก็ถือว่าโอเคนะฮะ มา อ้าว big win มาเฉยเลย 1,200 โอ้โห แล้วก็เก็บพริกไปได้นะตอนนี้พริกเหลืออีก4อันเท่านั้นฮะเราก็จะเปิดอันที่3นะครับ ดูกัน โอ้ยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 2,000 แล้วอะ มีอะไรอีกไหมมีพีคครับนี่ครับเก็บครบแล้วแล้วไงดูซิ นี่ครับเปิดปลดล็อกอันที่3นะแล้วก็ เหมือนจะได้อะไร5อ๋อเหมือนมีไอ้ตัวนี้มาช่วยครับ หน้าลุงแกมาช่วยนะ ลุงในเกม ฝั่งนู้นได้ครับ200ฮะ ไปต่อครับ มีอะไรไหมอู้520ฮะเหมือนมันเอาทุกอย่างมารวมกันนะฮะ ตอนนี้เราเหลืออีก4อันเพื่อปลดล็อกอันสุดท้ายนะฮะมาไหมเฮ้ยมาว่ะครบแล้ว มา เปิดให้สุดฮะนี่ อ่ะดูซิอันนี้จะได้เยอะไหมตอนนี้ 2,700 แล้วนะฮะอยากให้มันได้มากโอ้ กันเลยบอกอยากให้มันได้กว่ามากกว่า 5,000 มันแตกแล้วครับ ป้า 5,000 ครับ mega win ฮะโอ้ 5,600 แล้วรวมทั้งหมดนะฮะโอ้โห เท่าไหร่อะ 8,000 กว่าปะเนี่ย โหกำไร 5-6,000 อยู่นะเอาเรื่องอยู่มาอีกไหม ไม่มีอะไร อ่ะเหลือน่าเหลือครั้งสุดท้ายครั้งนี้ครับ mega win อีกแล้ว <laughs> โอ้โห น้ำเสียงของคนเขาเรียกว่าของคนสะใจฮะโห 4,400 ฮะ บ้าไปแล้วจะแตกอะไรเยอะขนาดนี้ mega win 2รอบติดอะ เชี่ยอย่างบ้าโอ้โห พักฝันดีวันนี้โหหลับฝันดีนะฮะ <laughs> 12,720 นะโอ้โห ก็ ถ้าดูจากอันนี้คร่าวๆนะฮะกำไรน่าจะประมาณ 10,000 เลยนะ 11,000 นะว้าว โอ้โหแจ่มจริงๆฮะโอ้ก็ถ้าใครสนใจครับก็เข้ามาเล่นกันแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมนะฮะในแฟนเพจเฮียนนท์นะครับส่วนนี้ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะ อยู่บ้านนะฮะจะได้ปลอดภัยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้สนุกกับการเล่นการดูครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
We need a miracle. We need a miracle. We need a miracle.